เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้โอ้โห เสียงแม่งเหมือน The Toy เลยว่ะโอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมบังกัสสอนอปักใต้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาร้องเพลงให้ทุกคนใน Unreal Boxing ฟังนะครับทุกคนก็คือผมเนี่ยเป็นนักดนตรีที่ร้องเพลงเพราะนะครับผมทั้งตีกลองได้กีตาร์เก่งอันนี้รถประจำตัวของบังกัสสอนอปักใต้นะครับผมนี่หลังตูดเขียนว่าพวกกูแค่มายืนแอคไม่ต้องตกใจอ้วนตุบ is coming นะครับผมอันนี้เป็นแก๊งของใครไม่รู้นะครับผมใส่สูตรมั่วนะครับทุกคน พี่ครับผมมีเพลงจะร้องให้ฟังครับ ผมมีเพลงจะร้องให้ฟังครับพี่
ไม่เอา
อะไรนะครับพี่
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวผมร้องให้ฟังพี่ไม่เอาก็ต้องเอาพี่
บังคับด้วย
และเหมือนใคร ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอฉันจะรับได้หรือไม
ฮัลโหลพี่
่
ผมขอเบอร์หน่อยได้ปะ
ทุกสิ่งยอมให้เบอร์เฮียอะไรสัตว์ Talk me talk about the got me a friend make me alone
About it โอซอคอ
make me alone ฮัลโหลให้นักมวยต่อยกูป่ะมึงอ่ะ แดนไหนวะฮะมึงค่ายไหน วะ
Leave me alone
ก็มามันก็มาไอ้โดนกูอยากเจอไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิมึงอยากเจอมึงก็มาดิ
ไม้ ไม้กูปะล่ะ
ไม้อะไรต่อยมวยไหม
กูอยากเจอ
เพียงคำว่า
ต่อยมวยไหม
มันก็มามันก็มา
คนรัก
มึงมาโดมดิ
แต่เรียก
มาเนี่ยคลาสสิกเนี่ยคลาส
โดมไหนโดมไหน
ที่รักก็ไม่ได
สิกเนี่ยไปสนามกีคลาสสิก
โดมปกรณ์ลำ
้
มันไปยังไงวะเนี่ย
หมัดกูไม่เก่งอะไม้กูได้หมดเปลี่ยนในคลิป
ไปดิสนามกีคลาสสิก
ไหนมันต้องไปไหน
มึงตึง
มาเนี่ยไอสัตว์ไหนมันจะขนาดไหนเชียววะ
อ่ะมันต้องไปไหนอ่ะมันต้องไปไหนอ่ะ
มาขึ้นมาเดี๋ยวกูพาไป ขึ้นมา
ไหนมันจะขนาดไหนเชียววะไอ้เหี้ยตัวบอกให้มันเก่งเก่งนะเก่งหนา
เร็วๆขึ้นมาไอ้สัตว์
เออกูเก่งแล้วมึงเป็นควยอะไรมึงเจอกูได้เสมอไอ้เชี่ยบัง
ไอ้ไทยตามมาไทย
มามึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอวะหายสัตว์ มึงยังไม่เจอกูเว้ยไอ้น้องเล่นไม้อะไรวัยรุ่นของจริงเขาต่อยกันไว้น้องมาใครจะเอากูต่อแถวมาเลยสัตว์
กูเห็นในคลิปตึงๆไม้
เออกูตึงหมดทุกอย่างแหละมึงจะเจอกูมึงก็มาแด้มึงก็มา
มึงต้องมามึงต้องมา
เด็ก
แด้
มึงก็มาเลย
เลบานอนเหี้ยอย่างตึงอะเด็กเลบานอน
มาดิเนี่ยไอ้ดำมึงเอามึงก่อนเลยมึงใส่นวมมาเลยเนี่ยไอ้ตัวใส่นวมก่อนไก่ตัวใส่นวมก่อน
มาเดี๋ยวมา มามึงมากูมา
เฮ้ยมึงเป็นควยอะไรวะมึงต่อแถวไม่เป็นไงสัตว์
เฮ้ย
กูขอก่อนหน่อยไอ้เหี้ย
ถ้าอยู่บอกอย่างที่อย่างนะ
ขอก่อนเฮียอะไรมึงแซงคิวเหรอวะไม่เคารพ
คิงคิดว่าคิง
แซง
กฎกติกา
เก๋า
คิวเหี้ยมึง
บ้านเมืองเหรอ
คิงมันเก่าแบบแต่ฮะ
เออมึงแซงคิว
แซงคิวก็ขอบคุณไงสัตว์
พาตั้ง 10 คนคิงก็ยังเอาแบบแปะไอ้สัส
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนวดไอ้แปะคนแรกนะครับนี่แปะใส่นวมมาเลยแปะ
อวยนักเลงโทรศัพท์กับมือ แม่เห่าเจ๊ป้อคิงจะ
เปิดนี่หนึ่งหมัดโอ้โหเดี๋ยวกูต่อยหนึ่งหมัดกระเด็นนะไอ้แปะมึง
ที่หัวของเก้าเหมือนได้
ไอ้แปะเดี๋ยวกูต่อยนี่ไงแปะไอ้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 แปะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเพราะว่ากูแรปมาก่อนวันที่พวกมึงคลอดมันน่าตลกถ้ากูต้องพยายามมาเปลี่ยนตัวเองให้พวกมึงชอบทั้งที่กูคือต้นแบบที่สร้างว่าไม่พวกมึงลอกอย่าได้คิดว่าพวกมึงรอดแค่หลงทางหรือเรียกอีกอย่างว่าพวกมึง lost กูไม่ต้องหลอกแค่มีพรสวรรค์และนั่นแหละคือข้อดีกูทำเพลงเพื่อฆ่าตัวเองแหละแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ตายเหมือนเจสันวอฮีรู้จักไหมรุ่นกูรุ่นมึงไม่มีพิกัดกูต่อให้ 10 ลุมหนึ่งสะท้อนความจริงผ่านเสียงดนตรีสังเคราะห์กูก็แค่พูดไปตามจริงแต่ยืนอยู่บนวิถีเฉพาะก็แค่นั้นแม้ไม่ใช่เพลงที่เข้าถึงง่ายแต่ก็ยังน่าฟังไปทำอย่างกูให้ได้สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาว่ากันให้พูดยังไงก็ไม่เข้าใจไอ้ห่าพวกมึงมันรุ่นลูกไปเรียนให้
มาดิไอ้แปะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยออกดิพวกตัวประกอบฉากอะ มาดิแปะมาดิแปะมาดิแปะกูตัวต่อยเก่าไอ้แปะอีคัมมิ่งไอ้สัตว์ มาดิไอ้แปะไอ้แปะ ไอ้แปะไอ้แปะ มึงแปะอะไรเนี่ย แปะดูดแหนมมาเปล่าวะ มาดิ กูโดนยาว ปึ๊บมาดิแปะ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 กูหมัดหน่วงกูหมัดไวกูหมัดพุ่งกูหมัดคลาสสิกหมัดทองโด หมัดคลาสสิกเรียกกูว่าทองโดหมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดมึงจะทำเหมือนกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไอ้แปะไอ้อ่อนไอ้แปะไอ้กระจอกไอ้แปะไอ้แปะ โอ้โห หมัดกูยังตึงเหมือนเดิมเลยนี่หว่าเว้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา warp หนีนะครับไอ้พวกตัวเรื้อนนะครับเราชนะเราจะไม่ให้แก้นะครับผมฮัลโหลโหลแปะเจอกันเพื่อนเจอกันแปะ
ไม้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 
ไม้ไหลไม้ไหลไม่รู้จักเฮ้ยไม้ไหลน้อง
กระจอกไอ้เหี้ยไม่กระจอกกระจอก
กระจอกอะไรกระจอกอะไรไม่ใช่นกกระจอกเทศเว้ยน้องโอ้โห หนีเลยนะครับผม นี่ โอ้ยแปะมึงแพ้กูมึงหนีมันซ้อมมวยเลยเหรอวะ เฮ้ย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 แปะตามผมมวยเหรอทุกคน อะไรมึงก็มึงแพ้กูไปแล้วไงแปะ
อีกรอบ ก็อีกรอบไง
โอ้เห็นกูยังเป็นลมเลยกลัวจัดนะนี่มึง <laughs> เอาแม่มึงไงแปะอย่าด่าแม่กันดิวะ
เอมาอีกรอบ
ใจเย็นมาอีกรอบนึง
เออมาคุยกันดีๆเนี่ยมาอีกรอบ
มาอีกรอบนึงอีกรอบนึงเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะเอาจริงเลยนะครับเมื่อกี้ผมแค่ 50% นะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมเอาไก่แปะแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ มันยกมือมันยกมือวัยรุ่น boxing ต้องยกมือ ฮัลโหลว่าไงแปะหุ่นมันก็ดีกว่ากูไอ้เหี้ยน้ำหนักก็เยอะกว่ามึงจะเอาอะไรอีกวะฮะ
มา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 
นั่นแหละเสียงกูยิงพ่อมึงตาย
ไอ้นักมวยค่ายนี้มันเอาสุดนะครับมันถอดนวมแล้วนะครับเมื่อกี้มันใส่นวมหมัดอาจจะยังไม่หนักพอนี่ไงโดนกูเปิดหมัดแรกเดี๋ยวแปะเจอกูราวแรกกูแทงเขาไม่ลง
WOC
ไปราวมึงยังกระจอกไม่มีใครบอกว่ายังไม่จงใจแปะ
this is how we do it บอกไปก่อนกูพอตัวนะ AJ ยังยอมรับทั้งแบงค์บาทไม่กี่ตีในสัตว์มึงเข้ามาลองนับเอากูติดเงินมึงเหรอฟังดูแล้วกูว่ามันแปลกดีก็เพราะพี่เคิลเพิ่งฝากกูมาบอกมึงในเพลงไอ้เสือกมันเนียนและแดกฟรีลิขิตฟ้าหรือจะสู้มันนะคนมึงเป็นแค่ยามอยู่โรงแรมทำไมถึงตอแหลต่อหน้าสาธารณชนมึงบอกไอ้แทนนะช่วยเคลียร์กับแฟนเพราะเขาทะเลาะกันลับหลังมึงจีบเมียไอ้แทนปลูกกระหล่ำก็ดีอยู่แล้วมึงอยู่ต่ำๆก็ดีอยู่แล้วสักถ่ายรูปทำพ่นควันเพิ่งดูดเป็นเมื่อปีที่แล้ว
ไอ้นักมวยหน้าใหม่มึงยังเด็กอยู่เว้ย กูเล่น FiveM ตั้งแต่มึงยังเล่นแบบพวกตุ๊กตาบาร์บี้ไอ้แปะ มาเดี๋ยวแปะมาเดี๋ยวแปะมาเดี๋ยวแปะเจอบังดิมึงเจอบังดิมึงเจอบังดิมึงเจอบังนัดสจปักใต้ดิมึง มาเดี๋ยวแปะมาเดี๋ยวแปะมาเดี๋ยวแปะดูดแหนมไอ้แปะดูดแหนม ไอ้แปะดูดแหนมแถมคำคม มาดิมึง
เฮ้ยไม่นับไม่นับไม่นับ
ขยับเข้ามาใกล้ๆกูจะได้
มึงฟังกูนะเว้ยแปะแปะเดี๋ยวที่กูรู้จักก็คือแปะดูดแหนมเว้ย <laughs> มันชนะกูไม่ได้หรอกเอาเฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรอวะไอ้สัตว์
สอนมึงถูกกูสอนน้องกูอีกไหมมันถึงได้สอนมึงดูดเอาให้เข็ดเอาให้หลาบกูไม่มีเมตตาแล้วคนเขารู้ไหมมึงชักดาบเอาของไอ้เบสมามึงบอกที่บ้านมาทำงาน
มองหน้าหาเรื่องไอ้เหี้ยนี่ใส่แว่นตาทำไมกูจะไม่รู้สายตามึงอะอาฆาตด้วยน้อง
security ทำไมไม่ใส่ชุดยามไปประกวด academy ล่ะอย่ามัวแต่หมกอยู่ในกะลาแล้วใครเขาติดเงินมึงกูขับเชฟโรเล็ตมึงขับเมดนางพญาเฮียทั้งหน้าตาคงไม่มีใครที่เกินมึงอ่ะคุย
ฮัลโหลนายขอรีเรื่องก่อนได้เปล่า เหี้ยมันเอาสูตรแบบไม่ให้กูรีว่ะ นายขอรีเรื่องก่อนได้ป่ะเมื่อกี้เราเรื่องไม่เต็มร้อยอ่ะนาย เอาไอ้เหี้ยนี่ซัดกูไม่พักเลยนะซัดคืนนะ
มึงมันลูกตุ๊ดไอ้สัตว์
นี่นะ โดนกูยาวนะ โดนกูยาวนะ โดนกูแบบซัดแบบไม่พักเหมือนกันนะ กระจอกไอ้เชี่ยเลือดกูไม่เต็มมึงยังฆ่ากูไม่ได้โอ้โหไอ้ตัวเป็นเทนประหลาดเอ้ย มึงจะเอาอะไรมาสู้กูวะ เฮ้ยมันแขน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแขนก็ต้องแขนคูณด้วยน้องโอ้ยมันแขนมันแขน อะไรกูไม่ให้แก้กูเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายกูไอ้นี่กูมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีทำไมนี่นะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเนี่ยนะครับไปใกล้ๆพวกที่ต่อยกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆนะครับทุกคนอ๋อมันต่อยกันเสร็จพอดีเลย ฮัลโหลนายยกมือทำไม อ่ะมึงจะต่อยกับกูใช่ไหมสัตว์มึงก็มาดิวะไอ้เชี่ยอ่อนกูเปิดก่อนเลยดีกว่ามาเดเปิดก่อนเลยอ่ะเปิดก่อนนะเขาบอกได้เปรียบไว้น้องมาเดโดนกูต่อยหลังยาวซัดหลังยาวอะไรมึงหลังอ่อนอะไรเฮ้ยมาดิกูก็เด้งเป็นไอ้น้องโอ้โหวันนี้แม่งต่อยอย่างเดียวเลยเว้ยมาเจอพวกวัยรุ่น boxing แม่งท้าต่อยวะท้าต่อยท้าตีไว้พวกนี้
กูเอาจริงๆไว้มึง
มาดิน้อง อุ๊ยมันเด้งเป็น เฮ้ยอันนี้เด้งเป็นนะมึง เด้งเป็นนะมึง ปึ๊บอุ้ยมันต่อยเป็นมันต่อยเป็น ปึ๊บกูเด้งเป็นเหมือนกันมาดิ มึงคิดว่ามึงเด้งเป็นคนเดียวหรือไงไว้หนุ่มเอ้ย มาดิกูชอบด้วยหมัดบัมเนี่ย มาดิเจอหมัดล็อกบริสุทธิ์กูดิมึง ปึ๊บเด้งโดนเด้งดิโดนไม่เด้งเดี๋ยวเกมเด้งเองนะ มาดิ ปึ๊บ มาดิน้อง ปึ๊บอุ้ยมันเด้งจังหวะเดียวใส่กูเลยอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย มาดิ เฮ้ยมันรอเด้งเลยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้อ่อนมึงฝึกอีก100 ปีมึงก็ไม่เท่ากูเว้ยไอ้น้อง